การกลับมาของแฟรนไชส์ไดโนเสาร์สุดโด่งดังกับกลิ่นอายความสยองขวัญที่แฟนๆต้องคิดถึงเรื่องราวของทีมสำรวจนำโดยดรเฮนรี่ลูมิสและก็ตัวของโซล่าเบเนตครับพวกเขาต้องเข้าไปเก็บตัวอย่าง DNA ของไดโนเสาร์นะครับจากเกาะไดโนเสาร์ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้เพียงแต่ว่าในเกาะนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ไดโนเสาร์ธรรมดาธรรมดานะครับแต่มันคือเกาะที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์กลายพันธุ์ทีมสำรวจนี้จึงต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอดไปจาก
ดรเฮนรี่ลูมิสนี่ซาร่าเบนเนต ผู้เชี่ยวชาญภารกิจนี้ เดี๋ยวภารกิจอะไร นี่จะเป็นการแพทย์ยุคใหม่ที่ช่วยชีวิตนับไม่ถ้วน มาจากไดโนเสาร์พันธุ์ใหญ่ที่สุดในโลก ถือว่าเราโชคดีที่สายพันธุ์ทั้งหมดนี้มีรวมอยู่ในที่เดียว พรุ่งนี้คุณพร้อมไหม
ฉันรับประกันความปลอดภัย
เกาะแห่งนี้ให้ได้ครับแน่นอนครับเรื่องที่กำลังพูดถึงนี้คือ
แบบ ไปลุ้นเอา
Jurassic World Rebirth นะครับหนังนำแสดงโดยตัวของ
ลุ้นเอาเหรอ
Scarlett Johansson Jonathan Bailey และก็มาฮาชลาอาลีกำกับโดย Gareth Edwards
มอนี่
เขาเก่งสุด
ที่เคยฝากผลงานเอาไว้อย่าง Monster ใน Netflix ครับมี Godzilla นะฮะ Star Wars Rogue One Story ครับ
เรื่องขนของ หรือพาคนไปในที่ที่ไม่ควร
และเรื่องล่าสุดก็คือ
วันขึ้นทางบาเบโดส
The Creator ครับที่มาถ่ายในประเทศไทยของเรา
หลบหน่วยยามฝั่งซึ่งเหลือไม่เยอะแล้ว
จุดเด่นของ Jurassic World Rebirth นะครับ มันเป็นหนังที่มีกลิ่นอายความเป็นแฟรนไชส์
ทำไม
Jurassic อยู่ครับอบอวลให้เราได้เห็นตลอดทั้งเรื่องนะครับ
ไม่มีใครโง่ไปที่ที่เราจะไป
มีหลายฉากด้วยนะครับที่ทำออกมาเนี่ยผมว่าเพื่อเป็นการคารวะต้นฉบับ
เกาะแห่งนี้เป็นพื้นที่วิจัย
ใครดูแล้วก็ต้องรู้สึกแบบเดียวกันนะครับว่ามันสนุก
ของจูราสสิกปาร์คเด
มันลุ้น มันน่าติดตามและที่สำคัญคือพวกเราเนี่ยจะเอาใจช่วยเหล่าตัวละครตลอด
เราต้องเก็บ DNA ไดโนเสาร์ยักษ์ 3 สายพันธุ์
ต้องเก็บตัวอย่างแค่จากไข่เหรอ
ทั้งเรื่องเลยครับมีนักแสดงระดับแนวหน้าของโลกมารวมตัวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของมาเฮอร์ชลาอาลีร่วมกับสการ์เลตโจแฮนสันรวมถึงโจนาธานเบลลี่นะฮะที่ช่วงนี้กำลังมีผลงานโด่งดังอยู่
ไปเก็บจากตัวพ่อแม่ก็ได้แต่มันกินเนื้อและบินได้ตัวเท่า F16
งั้นให้ไวดีกว่านะ
ด้วยและที่สำคัญครับเป็นการเปิดเนื้อเรื่องใหม่ทีมสำรวจใหม่ ซึ่งมันอาจจะเป็นจุดตั้งต้นไตรภาคใหม่ของ Jurassic World ต่อจากนี้ก็ได้ครับ
สวยแล้ว
ผมคิดว่า Jurassic World Rebirth นะครับเป็นหนังที่สนุกนะฮะสามารถถ่ายทอดกลิ่นอายของการเอาชีวิตรอดกับ
กรกฎาคมนี้
ไดโนเสาร์กลุ่มนี้
สิ่งมีชีวิตที่สู้ด้วยกำลังไม่ได้ออกมาได้อย่างดีครับลุ้นเกือบตลอดทั้งเรื่องครับแต่ว่าในภาคนี้ครับผมคิดว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปซะหมดฮะทำให้เราไม่ค่อยได้เห็นไดโนเสาร์ที่เป็น
อันตรายเกินกว่าที่จะมาอยู่ในป่า อย่าบอกนะว่าแรปเตอร์ มันคือแรปเตอร์ พวกโหดของโหดสุด
iconic ของแฟรนไชส์จูราสสิกครับโดยรวมถือว่าสนุกเลยครับมีทั้งจุดที่ชอบและไม่ชอบไปพร้อมๆกันใครที่เป็นแฟนจูราสสิกห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับส่วนคุณดูแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ถูกทิ้งไว้ที่นี่
ยุคศักราชใหม่
Talkbuster
กำเนิดแล้ว
เรามาในที่ที่ไม่ใช่ที่ของเรา การจะรอดคือเรื่องยาก
พวกนี้ตัวอะไร
พวกมันกำลังช่วยโมเสซอร์ปกป้องอาณาเขตซุ่มตาม ล่า
ที่พูดมาไม่เห็นดีสักอย่าง
Jurassic World กำเนิดชีวิตใหม่ 2 กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์